สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี สี่หนึ่งหนึ่ง กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี แบ่งปันยามเย็น สี่หนึ่งหนึ่ง ค่ะพี่ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะ พ่อคูณรุ่นรับเสด็จปีสามหกค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะ หลวงพ่อคูณสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมกะพัดค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อเมกะพัดนะคะพี่จ๋าเตารีดค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานเช่นกันนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดหมายเลขสามค่ะ เบอร์สามเก่าสวยนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าเนื้อว่านสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสี่เป็นเนื้อว่านเช่นกันค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่สี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่ค่ะเป็นเนื้อว่านสามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่ห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแก่นค่ะ หลวงพ่อแก่นวัดทุ่งหล่อรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ รุ่นแรกหลวงพ่อแก่นวัดทุ่งหล่อค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทพ่อแก่นวัดทุ่งหล่อค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะ สังกัจจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะเนื้อทองผสมค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหลวงพ่อดิษวัดปากสะหมายเลขหกค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันก็มาได้เลยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่เจ็ดเป็นพระหูยานเนื้อตะกั่วขึ้นสนิมแดงค่ะหูยานเก่าสวยค่ะพี่จ๋ามีคราบสนิมแดงมาชูนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ พระหูยานหมายเลขเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยหูเชื่อมค่ะครูบาเจ้าศรีวิชัยสองสี่แปดสองค่ะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่พอสอลึกค่ะสองสี่แปดสองหมายเลขแปดค่ะเก่าสวยค่ะพี่ครูบาเจ้าศรีวิชัยสามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราค่ะ สองพันห้าร้อยสิบหกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบเกตทะลุซุ้มเนื้อเก่าๆค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขสิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขสิบสองค่ะพี่เป็นสมเด็จเช่นกันค่ะ สมเด็จหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทสมเด็จนะคะพี่หมายเลขสิบสามเป็นเหรียญระฆังพระอาจารย์ฟั่นค่ะอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญระฆังเก่าสวยค่ะพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะเหรียญระฆังพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ปีหนึ่งสี่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบสี่เป็นพระร่วงนั่งเนื้อชินค่ะพี่จ๋า เนื้อชินคราบความเก่ามาเต็มเลยค่ะพี่ พระร่วงนั่งเนื้อชินตะกั่วค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทพระร่วงนั่งนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่ หมายเลขที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อสว่างค่ะ เนื้อทองผสมขึ้นคราบเขียวนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ สองพันห้าร้อยแปด นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหลวงพ่อสว่างปี สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหล่อชินราชเนื้อทองผสมค่ะพี่ เหรียญหล่อชินราชนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะ หล่อเก่าๆเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อชินราชเนื้อทองผสมค่ะ หมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ ปี สองพันห้าร้อย ค่ะ หลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย นะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดค่ะพี่จ๋า สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ เสมาปู่เอี่ยมหลังยันสี่เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญเสมานะคะพี่จ๋า สองสี่หกเจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นยันสี่นะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงปู่เอี่ยมค่ะ หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งค่ะ หลวงพ่อพริ้งสองสี่แปดสามค่ะพี่จ๋าพ่อพริ้งเก่าสวยนะคะพี่พ่อสอลึกนะคะพี่จ๋าสองสี่แปดสามค่ะ เหรียญหลวงพ่อพริ้งสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อพริ้งสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบเป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาหมายเลขยี่สิบพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนางพญาหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์วัดบวรค่ะ เหรียญบาทน้ำมนต์วัดบวรนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าบาทน้ำมนต์วัดบวรสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าๆสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองเป็นพระปิตานะคะพี่จ๋าปิตาเข่าบุ๋มวัดโพเอนค่ะ พระปิตาเข่าบุ๋มวัดโพเอนนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันต์ชัดสวยเลยค่ะพี่ ปิดตาเข่าบุ๋มวัดโพเอนสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่จ๋าเป็นปีสองพันห้าร้อยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสามร้อยบาทค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ค่ะพี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สี่หนึ่งหนึ่งไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า